ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ประจำวันจันทร์ที่ แปด จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนรายการของอาจารย์เกตุเก้านะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย อาจารย์ก็จะยินดีมากๆนะครับนะ อ่ะ เรามาว่ากันนะครับนะในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีได้ยกราศีนะครับ จากราศีมังกรนะฮะไปอยู่ในราศีกุม นั่นก็หมายความว่ามันย่อมเกิดแรงกระเพื่อมนะครับนะก็ประมาณ สองสาม วันนั่นแหละนะครับกว่าจะเสถียรนะครับนะทีนี้เนี่ยด้วยด้วยท่านใดนะครับนะที่มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยปีนี้เป็นกาลกินีนะแล้วไปสัมพันธ์ดาวร้ายๆภพเรือนร้ายๆเนี่ยก็อาจจะเกิดเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับนะยังไงก็นะก็ขอให้มีสตินะครับนะก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับลักษณะต่างๆ แล้วก็ในช่วงสามวันนี้ก็พยายามอย่าทำอะไรที่มัน ประมาทในลักษณะต่างๆ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับบังเอิญว่าดาวพฤหัสบดีปีนี้นะครับนะให้คุณกับดวงชะตาเนาะไม่เป็นกาลกินีนะแล้วไปเจอดาวคู่มิตรก็จะมีโชคในลักษณะต่างๆเหมือนกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะชาวราศีธนูนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีณตอนนี้นะครับนะในวันที่แปดก็คือวันจันทร์เนี่ยท่านโยกย้ายราศีไปอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าตนุรักษ์เราไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับก็ถือว่าตนุรักษ์อยู่ในเรือนสหชะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อแต่ว่าตอนเข้าไปใหม่ๆเนี่ยยังคงเสวยฤกษ์เทสาตีอยู่นะครับก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวเรื่องของคนพลุกพล่านนะอยู่ไม่ติดที่หรือ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวผู้คนมากมายถึงจะถูกโฉลกนะก็ต้องบอกว่าในช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับนะเนื่องจากว่าดาวย้ายราศีประมาณสักสามวันทำอะไรอย่าประมาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับสักพฤหัสเป็นต้นไปก็ถือว่าเข้าสู่โหมดปกตินะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้นะครับก็ไม่ได้มีดาวอะไรนะฮะไปสัมพันธ์นะครับจะมีแค่ดาวจันทร์นะ จะมีแค่ดาวจันทร์เนี่ยที่จะไปสัมพันธ์กับตนุรักของเรานะครับในช่วงของเอ่อที่ที่จุดต้องระมัดระวังคืออย่างนี้ละกันเนาะคือดาวพระจันทร์เองเนี่ยนะครับเดิมทีท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนเอ่อภพมรณะนะครับนะในราศีกรกฎอยู่แล้วและในช่วงนี้นะครับโอเคนะฮะในช่วงของวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยนะครับท่านจะเข้าไปอยู่ในราศีธนูนะครับก็จะไปอยู่ในเรือนลัคนาของเราก็ถ้าว่าดาวเจ้าเรือนมรณะทับลัคนาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับนะหรือบางคนมีความวิตกกังวลในลักษณะต่างๆนะฮะถ้าช่วงนี้ ตัวเองมีความรู้สึกว่าสภาวะจิตใจอะไรไม่ค่อยดีไม่ค่อยผ่องใสเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหาโอกาสทำสมาธินะครับนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ปล่อยวางในช่วงนี้นิดนึงนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ดาวย้ายด้วยนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะมาทับลัคน์นะครับก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยก็ตรงพอดีมันอาจเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะดาวพระจันทร์เองในช่วงของเอ่อวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย นะครับท่านก็จะเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินก็ระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนิดนึงนะเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะไปสถิตอยู่ในภพของการเงินก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินแต่ว่าท่านเป็นดาวเล็ก นะครับพอเป็นดาวเล็กเนี่ยก็ฤทธิ์เดชไม่ค่อยมากเว้นแต่ว่าไปเจอดาวที่เขาแบบตึงๆกันอยู่นะครับแบบพร้อมที่จะทุบกันอยู่เนี่ยมันถึงจะเกิดเหตุรุนแรงนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นอะไรมันก็คือสองวันครึ่งท่านเดินเข้าราศีอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมันส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะหงุดหงิดหงุดหงิดเท่านั้นเองนะฮะหรือมีเหตุให้จับจ่ายเรื่องจุกจิกจุกจิกแค่นั้นเองก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับแล้วก็ในช่วงของนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเข้าไปอยู่ในราศีกุมก็ก็ดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับนะก็ไปกุมกับตนุลักษ์นะครับในภพของสหชาตินะครับก็ช่วงนี้นะเหมาะที่จะฝึกจิตปฏิบัติธรรมนะครับนะแล้วก็พยายามในช่วงสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็พยายามอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจะแสดงผลเนี่ยอยู่ในภพสหชาติก็คือการติดต่อ นะฮะการเข้าหาผู้คนการเดินทางลักษณะต่างๆมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเสียอารมณ์หรือเสียความรู้สึกในลักษณะต่างๆนะถ้าเกิดใครเองเนี่ยดีลงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าคู่ปฏิสัมพันธ์ของเราเนี่ย แบบออกแนวแปลกๆก็ให้หยุดนะอย่าอย่าฝืนอย่าอะไรนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดวงดาวย้ายราศีนะครับนะช่วงสามวันแรกนี่จะแรงๆนิดนึงนะครับนะก็อยากจะให้เรามาระวังไว้นิดนึงแต่ก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสรับท่านหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับนะก็คือเอ่อสวดมนต์บูชาท่านในช่องผมมีนะครับนะก็สิบเก้าจบนะก็ขอพรสิ่งดีๆอะไรกับท่านเนี่ยครับก็จะทำให้เอ่อเป็นการรับท่านนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาว พระอาทิตย์กันหน่อยนะครับนะดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวราศีธนูถือว่าเป็นบทบาทสำคัญมากนะครับเพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จแล้วในช่วงสัปดาห์นี้ดาวเจ้าเรือนความสำเร็จของเราเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับจะมีเงื่อนไขอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะครับตัดสินใจดีก็นำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองตัดสินใจไม่ดีก็นำพาให้ชีวิตตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนได้นะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าดวงดาวที่ยกย้ายกันในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เสียหายอะไร นะครับท่านน่ะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะก็จะเป็นช่วงที่เราเองยังมีโอกาสในลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นกลางๆไปนะครับก็ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เนี่ยสำหรับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เด่นในเรื่องของการการตัดสินใจแล้วกันนะแต่ว่าดาวอื่นเนี่ยที่จะเข้ามามีเอฟเฟกต์ต่างๆคือจุดที่ต้องระมัดระวังแค่นั้นเองนะครับสำหรับลาภผลยังหาได้นะครับนะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนยังมีโอกาสในลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าดี นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเองสำหรับนะครับชาวราศีธนูส่วนหนึ่งมาจากราศีเมษเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนวินาศก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเรามีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานความคึกคะนองการกล้าเสี่ยงนะครับหรือการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าตอนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยออกฤทธิ์เต็มที่นะครับที่ว่าออกฤทธิ์เต็มที่เพราะตอนนี้ท่านเนี่ยเสวยนะครับเขาเรียกนวางพิษนะครับก็คือตั้งแต่โอเควันจันทร์ไม่มีปัญหายังเสวยเทวีฤกษ์อยู่นะครับนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะเข้านวางพิษนะครับก็คือต้องระมัดระวังก็คือตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะก็ต้องระมัดระวังหลายๆเรื่องเพราะท่านมาจากภพเรือนที่ร้ายก็คือท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศ วินาศลาภะก็แปลว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับ บุตรหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาเช็คดีๆนะครับว่าถ้าช่วงนี้ลูกหลานมายืมตังก็เบรกไว้ก่อนนะครับมีเกณฑ์ที่ให้ไปแล้วแล้วมีเกณฑ์จะสูญอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงนี้อย่างที่ผมบอกด้วยดาวจันทร์มาแจ็คพอตพอดีนะครับมาทับลักทั้งทับลัคนาในราศีธนูทั้งไปทับตนุลักในราศีกุมนะครับนะก็ชาวราศีเอออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยชาวราศีธนูจะเจอเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับนะก็ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับนะก็ด้วยด้วยเอ่อส่วนใหญ่แล้วไปแสดงผลในเรือนลาภผลเท่านั้นเองครับหมายถึงว่า สิ่งที่เราอยากได้บางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับมันก็อาจจะติดติดขัดขัดนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับนะสำหรับดาวอังคารในช่วงสัปดาห์นี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูไม่ให้คุณนะครับนะเอาละนะครับนะก็ต่อไปดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือดาวเจ้าเรือนการงานส่วนหนึ่งนะครับแล้วท่านเองก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้เดินดีอยู่นะครับเขาเรียกว่าเอ่อกัมมะนะไปอยู่ในเรือนลาภะก็จะเป็นช่วงที่ งานต่างๆของเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือมีคนร่วมหุ้นร่วมทุนทำนู่นทำนี่นะครับเพราะส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนปัตตนินะการงานผมมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวเนื้องานของท่านเองก็อาจจะต้องระมัดระวังแค่สองวัน นะครับในช่วงที่ดาวพระพุธนะครับเข้าพิษนะฮะก็จะเป็นในช่วงของ วันจันทร์กับวันอังคารเท่านั้นเองนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยก็วันพุธพฤหัสนะฮะเราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะเสวยฤกษ์ดีก็คือเสวยฤกษ์นะครับ เทวีฤกษ์นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับสำหรับดาวพุธนะระวังแค่สองวันนะครับนะก็เรื่องของการงานอะไรยังไงก็จะราบรื่นหลังจากวันพุธเป็นต้นไปนะครับแต่วันจันทร์วันอังคารยังกุกกุกกักกักนิดนึงนะครับด้วยด้วยอิทธิพลที่ดาวนะครับไปติดพิษก็คือมันจะออกในลักษณะที่ว่า โอเคกัมมะก็คือการงานไปลาภะเราอาจจะหวังในเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะครับนะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับนะสำหรับชาวราศีธนูดาวพระพุธท่านให้คุณเลยเพราะดาวพระพุธเองก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยที่แปลว่าอุดมสมบูรณ์สำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูหรือผู้ที่มีรูปเป็นสัญลักษณ์รูปคนนะครับนะก็ถือว่าดาวพระพุธให้คุณก็มีแค่สองวันแรกที่ติดพิษนอกนั้นก็ดีเลยก็คือตั้งแต่ วันจันทร์อังคารระวังหน่อยนะฮะวันพุธถึงวันอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าให้คุณนะครับสำหรับคนที่เอ่อ เขาเรียกมันมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับบางคนก็ไปสมัครงานก็ได้หรือมีการเรียกสัมภาษณ์หรืออะไรก็ก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นอยู่พอสมควรนะครับนะด้วยด้วยเนื้อของดาวพระพุธนะครับนะแต่ก็ส่วนของดาวอังคารก็คือในเรื่องของของดาวพระอังคารไปนะเราต้องแยกกันทีละตัวนะครับนะก็ถือว่านะครับโอเคนะส่วนในเรือนของคู่ครองเนี่ย นะครับดาวเจ้าเรือนปัจนี้ตอนนี้ก็วิ่งเข้าไปอยู่นะครับในเรือนของลาภะก็จะเป็นช่วงที่เราเนื้อหอมนะครับมีคนแวะเวียนเข้ามาแล้วได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับนะแต่ก็มีเกณฑ์นะด้วยดาวพระพุธเองกับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านนะครับเป็นเป็นมิตรกันอยู่นะเป็นคู่วิชาการแต่ก็ว่าดาวพระพุธกับดาวพระอังคารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าอาจจะมีลักษณะบางครั้งนะครับนะอาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะกับคู่ครองในเรื่องความไม่เข้าใจกันในลักษณะต่างๆนะครับนะก็แต่ว่าในมุมเนี่ยข้อดีมีมากกว่าข้อเสียนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะเอาละต่อไปดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับส่วนหนึ่งและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริส่วนหนึ่งนะครับส่วนลาภะในทับลักษณ์ดีอยู่แล้วนะครับนะแปลว่าเออเป็นช่วงที่เรามีโอกาสนะครับในลักษณะต่างๆนะครับนะ เข้ามานะครับโอเคถือว่าดีนะเขาเรียกว่าลาภะทับลักษณ์สิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนาในลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของลาภผลรายได้สองรายได้สามนะครับยังถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแล้วดาวพระศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดาวเนี่ยเดินดีแต่ตั้งแต่วันพุธไปเนี่ยก็ถือว่าให้คุณเลยนะครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับนะถึงวันเสาร์เนี่ยเข้านวางปลูกเอกวันอาทิตย์ก็เข้าฤกษ์ดีมหัทโนแห่งฤกษ์ก็ถือว่าดาวพระพุธเนี่ยให้คุณเต็มที่ก็คือว่าดาวเจ้าเรือนลาภะทับลักษณ์และให้คุณเต็มที่นะครับส่วนดาวเจ้าเรือนอรินะครับด้วยด้วยมาทับลักษณ์ก็จะเป็นในเรื่องของคนอิจฉาริษยาเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลแต่ก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้เต็มที่ด้วยอิทธิพลที่ฤกษ์ที่เข้ามาดีนะครับนะดาวเจ้าเรือนอริก็ตกไปก็อาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกนิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะก็ถือว่าดาวพระศุกร์เนี่ยให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละต่อไปนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับตอนนี้ดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่ายังอยู่ในเลิกของโจโรเลิกก็จะเป็นเลิกที่ต้องต่อสู้แข่งขันวางแผนนะเหงื่อออกถึงได้ตังค์อยู่นะฮะแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสย้ายไปแล้วก็เหมือนกับท่านอยู่บ้านของท่านคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้มีดาวกระแสร้ายมาส่งกระแสถึงเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับส่วนดาวพระราหูเองนะครับนะที่ท่านเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนก็ต้องบอกว่า ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับแล้วไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านไปอยู่ในเรือนของของอรินะเขาเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของอรินะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยนะหรือเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะครับกับเพื่อนฝูงกับคนใกล้ชิดหรือคนสนิทมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตาในลักษณะต่างๆไอ้ส่วนนี้ก็ยังต้องระมัดระวังยาวๆอยู่นะครับนะส่วนดาวพระเกตุตอนนี้เล็งลัคนานะครับนะแล้วก็เล็งกับดาวพระศุกร์ด้วยช่วงนี้จะเอ่องอนงอนกันนิดนึงนะครับนะแต่ถึงจะเล็งผมดูว่าก็ไม่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากเพราะว่าดาวพระศุกร์ตอนนี้เข้าฤกษ์ดีอาทิตย์นี้นะอาจจะมีเรื่องจุกจุก เอ่อหงุดหงิดนิดหน่อยนะแต่ก็ยังยังไปได้ได้ดีอยู่นะครับนะก็ยังไปได้ดีอยู่แต่อาจจะมีลักษณะการแบบงอนกันบ้างนิดหน่อยนะครับนะในช่วงของเอ่อวันจันทร์วันอังคารวันพุธตอนที่ดาวจันทร์เข้าไปโดนดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของงอนงอนกันนิดนึงก็ได้เหมือนกันนะดาวพระเกตุเล็งกับจันทร์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะก็อาจจะมีลักษณะงอนงอนกันนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าดาวพระเกตุตอนนี้เนี่ยนะครับนะในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับเข้าฤกษ์ไม่ดีก็คือเข้านวางพิษนะครับนะก็อาจจะเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอ่ะถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเรางอนงอนหรืออะไรกันประมาณนี้เราก็ช่วงนี้ปล่อยวางก่อนนะฮะอย่าไปโทรจิกอย่าไปโทรจี้หรือจะอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดาวพระเกตุไปกระตุ้นให้เรือนเจ้าเจ้าเรือนคู่ครองเรามันวุ่นวายนะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปหูไปเยอะไปนู่นไปนี่แล้วบางทีเนี่ยเรื่องน้ำพ่นน้ำพึ่งหยดเดียวนะก็ทำให้มีปัญหาได้นะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้เท่านั้นเองนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็นะครับจบคลิปไว้แค่นี้นะครับนะก็ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากท่านได้ถูกอกถูกใจก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามแล้วท่านใดถูกใจหนักเข้าอีกก็นะครับจะร่วมเป็นผู้ผู้มีพระคุณนะครับสนับสนุนรายการของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็นะครับตามหมายเลขพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ